สวัสดีค่ะทุกคนรีวิวกับข้าวเมียวันนี้ขอเสนอเมนู ข้อไก่ต้มน้ำปลาค่ะ แล้วก็ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
น้ำจิ้มสูตรเด็ด มีแล้วก็มีปลาทอด แล้วก็ แหนมเอ็นไก่
แหนมเอ็นไก่
แล้วผัดมะเขือ
ผัดมะเขือมา ชิมกันเลย เอาไหนก่อน
ใกล้ๆก่อนก็ได้
เอาใกล้ๆก่อน เช่นไก่ต้มปลานะมาไก่ต้มน้ำปลา ชิมน้ำก่อนเลย
มันจริงไหม
ตัวเค็มๆเค็มๆมันๆใช่ป่ะ
อืม
น้ำมันเค็มๆมันๆ
เราไม่ได้ใส่อะไรเพราะน้ำปลาอันนี้มันไม่ค่อยเค็ม
อ๋อน้ำปลาไม่ค่อยเค็ม มาน้ำจิ้มมาลองจิ้มกัน
อันนี้เรา ตุ๋นไปเรื่อยๆ
น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็เค็มได้จากไก่ หอมพริกขึ้นมาเลยอะ ดีนะ น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มทำไง
น้ำจิ้มก็มีแค่ กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนู ใช่แล้วก็ ใส่ ผงนัวนิดหน่อยแล้วก็ น้ำปลานิดหน่อย
อร่อยอร่อย
แล้วก็มะนาว
ดีดีดีอร่อยเลยอร่อยเลยอ่ะชิมมันหนุกของตัวเองอ่ะตัวเองไม่ชิมอ่ะ
ชิมเลย อันนี้เราก็ต้มไว้ตั้งแต่เช้าเลยใช้เตาถ่านต้ม
สุดยอดเลยเตาถ่าน
ต้มไปเรื่อย
ไก่เปื่อยเปื่อยเลยเปื่อยดีอะ
ๆตุนนานอยู่
สุดยอดเลย ไก่เปื่อยดีเปื่อยมาก
ข้อไก่ต้มน้ำปลา
มีความสุขเลย เป็นไงฝีมือตัวเอง
แซ่บ
แต่ถ้ากินเปล่าๆมันจะมีความ เค็มเค็มเยอะหน่อย แต่ถ้าได้น้ำจิ้มแจ๋วเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะกินน้ำจิ้มอ่ะ สุดยอดเลย น้ำจิ้มดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ดู จิ้มกับผักยังไม่เปลี่ยนรสเลย ดีดี ผักจิ้มซะเลย
<laughs>
อืมน้ำจิ้มเยอะอืม
เพราะว่าถ้าน้ำจิ้มจืดแล้วไปเจอไก่ต้มน้ำปลามันก็
อืม
โดดอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
อืมเยอะ เยอะ
อันนี้ก็ใส่เครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มไปด้วย
อืม
เพื่อให้มันหอม
เจ็บแก่ไม่ไหวอ่ะ กินไม่ได้เลย แก่หมดอดกินเลย
<laughs>
อืม
เนี่ย
อืมใช้ได้ ได้กินสองอัน
ดีไหม
อืมใส่เลย
เปื่อยดีใช่ไหม
อืม อืม ได้เลย พอแล้วอย่างอื่นไม่ต้องชิมละกินอันนี้เดียว
<laughs>
อืม เนาะ เมนูต่อไปเลยครับ
ผัดมะเขือ
เอาแต่มะเขือ ผัดมะเขือนี่ทำไง
ผัดมะเขือก็มีค่ะ วัตถุดิบก็มี ไก่สับ มะเขือแล้วก็ใบโหระพา
อืม
แล้วก็มีพริกกระเทียมตำเป็น
อืม
ผัด
มีความเค็มๆมี มะเขือ มันก็ไม่ได้ นิ่มมากนะ
อืม ผัดให้พอสุก
อืม มะเขือไม่นิ่มมาก อร่อยนะมีความเค็มๆ หอมใบโหระพาเนี่ย อืมแล้วก็ มีเผ็ดตัดปลายๆอร่อย นั่นอร่อย ครับ อืมอร่อยดี อืม อร่อย
ไม่รู้คนโบราณเขาคิดได้ยังไงเนาะผัดมะเขือใส่ใบโหระพามันต้องใส่ใบโหระพาถ้าใส่ใบกะเพรามันก็
ไม่อร่อยอ่ะ
แปลกๆไอ้ผัดมะเขือยาวก็เหมือนกัน
อืม นะ
ใส่ใบโหระพา
อ๋อ
อืม หรือว่ามันจะไปดึงรสชาติ
ไม่รู้เหมือนกัน
ของมะเขือออกมา มันก็เลยแบบกลายเป็นแบบเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใบโหระพามันมีความหอมมันนวลอยู่แล้ว
อืมเออใช่
หรือว่ามันอาจจะไปกลบอาจจะไปแบบดับความขื่นของมะเขือหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่อร่อยนะ
กินแล้วรู้สึกขื่นไหม
ไม่นะมะเขือนี่มันเป็นมะเขือกรอบแบบมะเขือเปราะไม่ขืน
อืม
แต่มาเข้ากันดีกว่าใบโหระพา
อืม
ไม่ได้
น้ำจิ้มแซ่บไหม
อืม
น้ำจิ้มนี่ หนูใส่น้ำต้มไก่ไปด้วยนะ
อ๋อเออ
อืม
ไม่ได้ไม่กิน มีความเป็นน้ำสต๊อกอ่ะ
ใส่น้ำต้มไก่ไปด้วย
อืมอืม มา ของก่อนเลย แหนม
น้ำกระดูกอ่อน
แหนมกระดูกอ่อน
น้ำกระดูกอ่อนไก่
อืม ไม่ค่อยมีความเป็นแหนมเท่าไหร่นะ เหมือนมันไม่เปรี้ยวหรือไงไม่รู้
อืมมันก็เปรี้ยวเลย
อืม
เพราะเราไม่ได้เอาไว้อุณหภูมิห้องไงเราใส่ตู้เย็น
อ๋อใส่ตู้เย็นไว้ แต่อร่อยนะ
อืม
อืม แต่ความเป็นแหนมมัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ถ้าอยากจะให้เปรี้ยวต้องไว้อุณหภูมิห้องแต่เราไม่ได้ไว้ไง
อืม
มันก็เลย ไม่เปรี้ยว
อะไรอ่ะ ขึ้นมา
มีตัวยุ่งมาด้วยค่ะ
มา หิวอ่ะแป๊บนึง
เทให้แล้วไง ให้เทให้แล้วไง
ถ้ากลิ่นแหนมมันชัดกว่านี้มันน่าจะอร่อยนะ ตอนนี้ก็อร่อยแล้วแต่ถ้าชัดกว่านี้น่าจะเข้มข้นกว่านี้
อืม
อืม โอเคงั้นวันนี้เอาวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ
กินข้าวกันค่ะทุกคน